สวัสดีครับ ชาว Bangkok Auto Salon ครับ วันนี้เราก็อยู่ในบูธ Yamaha นะครับในงาน Motor Expo นะ เพราะว่าวันนี้เขามีทีเด็ด เดี๋ยวเราจะพามาดูก่อนว่าในปีนี้มีอะไรบ้างนะครับ อย่างคันที่อยู่ข้างหลังผมเลยนะครับ คันนี้ก็คือ Yamaha Grand Filano นะครับ ซึ่งตัวนี้นะที่เขามาโชว์ตรงนี้นะครับจะเป็น Special Edition ด้วย ตัวนี้จะเป็นสี Magma Black นะครับ และที่สำคัญเลยนะฮะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับโช้ค Öhlins แต่เดี๋ยวเราค่อยไล่พาไปดู แต่ผมจะพูดถึงภายนอกก่อนนะครับ อย่าง Yamaha เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเจ้าตลาดที่ว่าคุม รถยนต์ทรงนี้มานานแล้ว อย่างในเมื่อก่อนเราอาจจะเห็นเป็น Yamaha Fino ใช่ไหมที่เราเห็นเรียกว่าฮิตขับกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลย แต่ว่าในตอนนี้ในยุคนี้นะฮะต้องเป็นรุ่นนี้เลยนะครับ Grand Filano นะครับผมด้วยดีไซน์ของเขาเนี่ยถ้าสังเกตเห็นนะ ตรงนี้จะเป็นพลาสติก ABS ทั้งหมด นะครับน้ำหนักจะเบาและ ถ้าใครสังเกตดูดีๆนะจะไม่มีรอยน็อตเลย นะเพราะว่าเขาเนี่ยจะใช้เป็นการแบบให้มันดูเรียบเนียนนะครับดูพรีเมียมดูหรูหรานะครับและตัวในตัว Special Edition ตัวนี้นะครับความพิเศษของเขาเลยคือนี่ตรงนี้โลโก้ตรงนี้จะเป็นสีทองเห็นไหมสีตรงนี้ก็จะเป็นคือมองถ้ามองด้วยตาเปล่าอ่ะมันจะออกอมน้ำตาลแดงๆหน่อยแล้วก็มีเป็นเนี่ยเป็นกากเพชรสีทองๆแดงๆนะครับผมสีก็สวยมากนะเป็นสีด้านๆนะครับผมและในตัวนี้ก็จะมากับล้อสีทองเลยนี่ เห็นไหมเรียกว่าสวยนะเรียกว่าเป็น pattern ที่ว่าเหมือนคนนิยมแต่งรถกันอะเป็นสีออกเข้มๆตัดด้วยล้อทองสว่างๆนะสวยมากเลยนะครับผมนี่และที่สำคัญที่พิเศษนะที่เราบอกเลยก็คือ ตัวนี้จะมากับนี่เลยโช้คข้างหลังนะครับก็จะเป็นโช้คของแบรนด์ Öhlins หรือว่าถ้าคนไทยเนี่ยอาจจะเรียกติดปากว่าแบรนด์ Ohlins อันนี้ก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าแบรนด์นี้เนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องช่วงล่างพูดถึงเรื่องโช้คอัพเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในวงการคนแต่งรถหรือว่าวงการคนแข่งรถนะฮะแบรนด์นี้ถือว่าเป็นแบรนด์ในระดับ top อีกหนึ่งแบรนด์เลยอันนี้ก็คือจะใส่มาให้จากโรงงานเลยนะครับผมแต่ที่สำคัญตัวนี้นะฮะเขาเคลมไว้ว่าน้ำมัน1ลิตรเนี่ยวิ่งได้ถึง 62.5 กิโลเมตรเลยคือถ้าฟังแล้วเนี่ยโอ้โหมันเยอะจังทำไมมันทำได้จริงหรือเปล่านะครับมันประหยัดมากเลยซึ่งจากที่มีคนได้ลองทดสอบจริงๆแล้วนะครับรุ่นนี้ทำได้จริงนะครับเพราะว่าตัวนี้นะฮะมันจะเป็นเครื่องยนต์ Blue Core Hybrid นะครับเครื่องยนต์เนี่ยจะ125 ซีซีคือตัวนี้จะทำงานเครื่องยนต์สันดาปร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยเขาจะ ช่วยส่งกำลังในการออกตัวนะครับทำให้การออกตัวเนี่ยใช้มอเตอร์ไฟฟ้าแล้วมันจะประหยัดเพราะว่าปกติเนี่ยถ้าพูดกันเราก็รู้กันอยู่แล้วเวลาเราขับรถนะฮะมันจะไปเปลืองน้ำมันเวลาเราออกตัวเพราะเราต้องใช้คันเร่งเติมเข้าไปบิดคันเร่งเยอะในการออกตัวเนาะอันนี้ก็จะใช้เป็นมอเตอร์เข้ามาแทนนะครับผมและถ้าสมมุติว่าบางคนอาจได้ยินว่าเฮ้ยมันเป็นเครื่องไฮบริดเนี่ยเมื่อก่อนเราเคยเห็นในรถยนต์พอไฮบริดเนี่ยแบตเตอรี่จะแพงไหมมันจะมีอุปกรณ์ต่างๆเพิ่มอะไรมากมายแบบมันจะดูยุ่งยากหรือว่าดูแลยากขึ้นหรือเปล่าอันนี้บอกเลยว่าไม่ใช่นะครับเพราะว่าอย่างตัวเนี้ยเราก็ใช้แบตเตอรี่ที่ เหมือนกับมอเตอร์ไซค์ทั่วไปได้เลยเพราะว่าตัวนี้มอเตอร์เขาก็จะปั่นกระแสไฟกลับไปที่แบตเตอรี่นะครับและจุดอีกหนึ่งจุดสำคัญเลยนะครับที่ทำให้รุ่นนี้นะครับ ประหยัดเลยคือเขาจะมีระบบ Stop and Start นะครับก็เหมือนเวลาเราติดไฟแดงปุ๊บเครื่องยนต์เขาก็จะตัดเลยนะครับและในตัวนี้นะครับจะไม่มีเรื่องไดสตาร์ทหรือมอเตอร์สตาร์ทแล้วเพราะว่าเขาจะใช้เป็นไอตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเขาเนี่ยจับที่ข้อเหวี่ยงเลยแล้วก็ปั่นที่ข้อเหวี่ยงเลยในการสตาร์ทนะครับผมก็เลยทำให้เวลามันสตาร์ทได้ง่ายไม่มีเสียงดังนุ่มเงียบนะครับเงียบมากแล้วก็จะทำให้แบบ ตอนออกตัวเนี่ยมัน smooth แล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับอย่างที่บอกไปว่าเราไม่ต้องเปลืองในการออกตัวเนาะและที่สำคัญเนี่ยรุ่นนี้ทรงอเนกประสงค์นะครับเพราะว่าหนึ่งเลยเป็นเกียร์อัตโนมัติคุณผู้ชายก็ขับได้คุณผู้หญิงก็ขับได้ใช้ขับทำงานในเมืองหรือว่าจะใช้ไปจ่ายตลาดอะไรอย่างนี้ก็ได้และที่สำคัญนี่ตรงนี้เบาะก็สวยนะและในตัว Special Edition ตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้เบาะก็จะเป็นเบาะ two-tone ตรงนี้ก็จะมีร่องเนี่ยเป็นการลื่นอย่างนี้แล้วเบาะตัวนี้ก็สวยนะ เนี่ยเบาะจะมี2สีสวยมากนะครับผมและ เขาก็จะมีกิมมิคเล็กๆน้อยๆอย่างปกติเนี่ยถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้บางคนขับเนี่ยก็ต้องเปิดเพื่อเติมน้ำมันแต่อย่างนี้เรานั่งอยู่บนรถได้เลยเพราะว่าที่เติมน้ำมันอยู่ตรงนี้นี่ เห็นไหมเพราะว่า Yamaha เนี่ยเขาจะคิดเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆของการออกแบบนะครับเนี่ยยังไม่มีรอยน็อตเติมน้ำมันก็เติมได้เลยเนื้อที่เก็บของตรงนี้ก็กว้างนะครับผม นี่แหละก็คือ Yamaha Grand Filano นะนี่ครับแล้วในตัว Special Edition ตัวนี้นะครับผมก็จะได้เป็นเบรกระบบ ABS มาด้วยนะครับผมนี่ซึ่งมาพูดถึงราคากันดีกว่าเราฟังสเปคคร่าวๆกันไปแล้วว่ามีจุดเด่นมีข้อดียังไงนะครับผมถ้าในตัวเริ่มต้นเลยเนี่ยราคาจะอยู่ที่ 64,700 บาทนะครับผมเป็น Grand Filano Hybrid Connected นะครับผมพอขยับขึ้นมา เป็น Grand Filano Hybrid Connected แต่มี ABS นะตัวนี้จะอยู่ที่ 69,200 บาทและส่วนในรุ่นนี้ที่เราเห็นอย่างนี้เลยเนี่ยที่เป็นสี Magma Black เนี่ยนะครับจะเรียกว่า Grand Filano Special Edition นะครับราคาอยู่ที่ 77,900 บาทนะครับผมถ้าเราลองประเมินนะสมมุติว่าเทียบจากตัวที่ไม่ได้มีโช้ค Öhlins มาให้นะครับเพิ่มอยู่ที่ราคาประมาณ 8,000 บาทพอเราเทียบกันเนี่ยเราเทียบกันสมมุติว่าในตัว Special Edition เนี่ยที่เพิ่มมาจากรุ่นที่เป็นรุ่นรองหน่อยเพิ่มมาในราคา 8,000 บาทแต่ว่าเราได้โช้ค Öhlins และที่สำคัญนะโช้ค Öhlins เนี่ยคนอาจจะเอ้ยเดี๋ยวไปซื้อใส่ทีหลังได้ไหมคือคนไปซื้อใส่อะเราก็รู้อยู่แล้วว่าโช้ค Öhlins เนี่ยราคามันก็ หมื่นบวกหมื่น up อยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เพิ่มอีกแค่ 8,000 บาทและถ้าคุณไปซื้อข้างนอกนะโช้ค Öhlins เนี่ยตามร้านอาจจะประกัน 2 ปีหรืออะไรประมาณนี้แต่ว่าที่มากับในตัว Grand Filano ตัวนี้นะครับเขาจะรับประกันให้ถึง 5 ปีเลยนะครับผมแล้วก็เวลาคุณซื้ออ่ะคุณจะได้โช้ค Öhlins ที่ใส่ไปในรถอย่างนี้ถูกไหมแล้วคุณก็จะได้โช้คเดิมที่เขาเก็บใส่กล่องกลับไปไว้ที่บ้านอีกด้วยก็คือเท่ากับคุณซื้อรถคันเดียวคุณจะได้โช้คถึง2ชุดเลยซึ่งไอ้โช้คตัวโช้คเดิมเนี่ยก็อาจจะเอาไว้ในกรณีฉุกเฉินในเวลาที่แบบเอ้ยเผื่อส่งโช้ค Öhlins ใช้ไปนานๆหลายปีมีปัญหาเราก็ส่งโช้คไปซ่อมได้แล้วเราก็เก็บตัวโช้คเดิมไว้ใช้ได้นี่เป็นไงเพิ่มแค่ 8,000 บาทผมว่าคุ้มมากนะคุ้มทั้งได้โช้คที่ถูกกว่าได้ประกันที่ยาวนานกว่าด้วยนะครับผมนี่ก็สำหรับรุ่นนี้ใครสนใจก็มาดูได้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวไปต่ออีกรุ่นหนึ่งไหมได้เราไปต่ออีกรุ่นหนึ่งดีกว่ามาครับทุกคนมาต่อกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เขาขนมาโชว์ในวันนี้นะครับเพราะว่าตัวนี้ก็เป็นรุ่นที่มี Special Edition เหมือนกันนะครับนี่ก็คือ รุ่นฟินนั่นเองนะครับ 115 cc นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ 4 speed นะครับผม และตัวนี้เรามาดูที่สีก่อน อันนี้เรียกว่าเป็นสี Special Edition ของเขานะ เพราะว่าเขาจะเป็นใช้สีเทา แต่ถ้าเราสังเกตดูดีๆเนี่ย มันจะมีความเหลือบมุกออกม่วงๆหน่อย แล้วก็มันจะมาตัดด้วยสติกเกอร์ตัวสีม่วงๆอย่างนี้ นี่เห็นไหม เพราะว่าที่เท่าที่เราสังเกตนะ เดี๋ยวนี้ Yamaha เนี่ยเขาก็จะเริ่มเมื่อก่อนเราอาจจะเห็นกันสีหลักๆนะ สีหลักๆก็อาจจะเป็นสีดำหรือว่าเป็นสีน้ำเงินที่เราเห็นกันในหลาย ๆ รุ่นบ่อยๆ แต่ว่าตอนนี้ก็จะมีเพิ่มเรื่องสีสันเข้ามานะ แต่อย่างสติกเกอร์สีม่วงเนี่ยจริง ๆ เราอาจจะเคยเห็นใน Yamaha ในรุ่นก่อนๆเลยโทเมื่อหลายหลายสิบปีที่แล้วเนี่ยเขาก็จะมีการใช้สติกเกอร์สีม่วงหลายรุ่นนะ แล้วเขาก็หายไปแล้วก็ในตอนนี้ก็เริ่มกลับมาแล้วอย่างในรุ่นนี้หรือว่าเป็นตระกูล R ก็เป็นสติกเกอร์สีม่วงหรือพวกในตระกูลที่เป็นรถ Enduro อย่างพวก YZ ที่ต่อออกตัว 50 ปีมานะก็เป็นสีขาวแล้วก็ตัดด้วยสติกเกอร์สีม่วงสีชมพูนะครับผมและคันนี้จุดเด่นของเขาเลยคือเรื่องความทนความประหยัดนะครับผมเพราะว่าเครื่องเนี่ยเป็น 115 cc แล้วก็เขาบอกกับเราว่าคันนี้นี่เขาเขียนไว้ข้างหลังเลย อัตราการบริโภคน้ำมันนะ อยู่ที่ 58.8 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผมก็ถือว่าประหยัดนะประหยัดมากแล้วก็แต่ว่ายังสู้ตัว Grand Filano ไม่ได้นะ เพราะว่าตัวนั้นมีเรื่องไฮบริดเข้ามาช่วยนะครับผม และอย่างในตัว Special Edition ตัวนี้นี่เราอาจจะเห็นตรงนี้ ตัวนี้จะได้โช้คเป็น YSS มาเลย เพราะว่า YSS นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่วัยรุ่นในไทยเนี่ยนิยมใช้นะเพราะว่าหนึ่งเลย คุณภาพดีมีมาตรฐานนะครับ แล้วก็ถ้าคนแต่งรถเนี่ยจะนิยมใช้เพราะว่าราคาก็ไม่ได้สูงมากนะครับผมแต่ว่าคุณภาพอย่างเงี้ยสมราคานะครับผมและในตัวนี้นะครับผมระบบเบรกเนี่ยจะเป็นระบบเบรกแบบ UBS บางคนอาจจะเอ้ยเคยได้ยินแต่ ABS และ UBS คืออะไรนะครับผมเราอธิบายย้อนไปก่อนถ้าสมมติว่าเป็น ABS เนี่ยมันคือสมมติเวลาเรากำเบรกปุ๊บ มันจะเป็นการกำปล่อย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 ไวๆเพื่อไม่ให้เกิดการล้อมันล็อกนะผมพูดง่ายๆนะแต่พอเป็น UBS เนี่ยเขาจะใช้สมมติเราเหยียบเบรกหลังเนี่ยเบรกเท้าปุ๊บเขาจะใช้เป็นการกระจายกำลังให้มันสมดุลกันระหว่างเบรกหน้ากับเบรกหลังเพราะว่าในปกติสมมุติเราขับอยู่เนี่ยแล้วเราเบรกปุ๊บมันจะไปเบรกทางข้างหลังอย่างเดียวใช่ไหมมันจะเกิดอาการแบบบางทีเจอทรายอาจจะปัดได้อะไรอย่างงี้นะฮะอันนี้เขาก็จะเป็นการกระจายทั้งหน้าและหลังให้มันสมดุลกันเพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการเบรกนะครับผมเพื่อเพิ่มความปลอดภัยด้วยนั่นเองนะครับผมนี่อย่างตัวนี้ซึ่งในตัวนี้นะฮะราคาก็จะถูกกว่าแต่ว่าถ้าพูดกันตรงๆนะผู้หญิงบางคนอาจจะขับที่เป็นการรถเกียร์แบบนี้ไม่เป็นถ้าคุณสาวๆคุณแม่บ้านก็แนะนำไปเป็นตัวนู้นแต่อย่างนี้อย่างเป็นผู้ชายหรือว่าผู้หญิงที่ขับเป็นเนี่ยก็ขับได้เพราะว่าตัวนี้ราคาก็จะประหยัดกว่านะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับราคาเริ่มต้นนะในรุ่นเริ่มต้นเลยจะอยู่ที่ 41,200 บาทเท่านั้น พอในรุ่นต่อมาก็จะเป็น 44,900 บาทนะครับผมแล้วถ้าเป็นล้อแม็กก็จะอยู่ที่ 46,900 บาท แล้วก็พอเรามาเป็น UBS version ก็อยู่ที่ 48,700 บาท และตัวนี้นะครับ Special Edition SP Fin SP นะฮะตัวนี้สีพิเศษก็อยู่ที่ 9,900 บาทเท่านั้นนะครับผมก็บอกเลยว่าราคา ตัวนี้ย่อมเยานะครับผมแล้วก็ประหยัดด้วยสำหรับใครที่หารถใช้งานนะก็เลือกได้มันมี2นี่มี2รุ่นเลยไม่ว่าจะเป็นฟินหรือว่าจะเป็น Grand Filano ก็เอาที่ชื่นชอบที่ไปเอาที่เราถูกใจที่เหมาะกับการใช้งานของเรานะครับราคาก็มีให้เลือกแตกต่างกันเนาะแต่ว่าอย่างที่สำคัญเดี๋ยวเราจะพาไปดูเพราะว่าขอใบ้ก่อน Yamaha เนี่ยไม่ได้แค่ run แค่วงการเกี่ยวกับการมอเตอร์ไซค์เลยนะครับเขาไป run เกี่ยวกับวงการหนังด้วยมีการทำหนังร่วมกับ Netflix ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันคืออะไรยังไงเขาขนมาโชว์ตัวจริงในงานด้วยครับผมไป และนี่แหละครับก็อย่างที่ผมบอกนะว่าตอนนี้ทาง Yamaha นะครับเขามีเรียกว่าเป็นมินิซีรีส์และการร่วมกับ Netflix นะครับผมโดยเขาจะออกแบบร่วมกันนะครับผมคือเนื้อเรื่องเนี่ยขอเกริ่นก่อนเนื้อเรื่องคร่าวๆเนี่ยเขาจะพูดถึงในโลกในอีก100ปีข้างหน้านะครับชื่อเรื่องของเขาคือ Tokyo Override นะครับผมจะพูดถึงโลกในอีก100ปีข้างหน้าว่ามอไซค์ใน100ปีข้างหน้าเนี่ยจะเป็นยังไงและเมืองโตเกียวในอีก100ปีข้างหน้าจะเป็นยังไงซึ่งที่อยู่ข้างหลังของผมตัวนี้นะครับก็คือ Y-AI นะครับผมเพราะว่าใน100ปีข้างหน้าเนี่ยทาง Yamaha เนี่ยเขาคิดว่า AI จะเข้ามามีบทบาทเยอะมากนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นมอไซค์ที่ใช้ในเรื่องที่ตัวเอกขับนะครับผมซึ่งความน่าสนใจเนี่ยก็คือมอไซค์รุ่นอื่นๆเนี่ยในอีก100ปีข้างหน้าถ้าเรามองเนี่ยแล้วลองนึกภาพเองแล้วผมก็นึกไม่ออกนะว่า ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยมอไซค์จะหน้าตาประมาณไหนนะครับอันนี้เขาก็ออกแบบมาให้เราดูนะครับผมและที่สำคัญคุณคิดว่าโตเกียวเนี่ยในอีก100ปีข้างหน้าเนี่ยจะเป็นยังไงเพราะว่าในเนื้อเรื่องนะครับจะมีการขับแข่งขันกันมีระบบต่างๆเข้ามาช่วยสมมุติว่าเฮ้ยรถล้มเกิดอุบัติเหตุจะมี AI เข้ามาช่วยทำให้ปลอดภัยขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็เป็นสิ่งที่เราน่าคิดตามแล้วก็น่าลองไปติดตามดูสำหรับเรื่องนี้นะครับผมก็ใครสนใจก็รอดูได้นะครับทาง Netflix รู้สึกว่าน่าจะมี6ตอนนะครับผม Tokyo Override นะครับผมใครที่สายมอไซค์ก็ลองไปดูได้นะครับจะได้จินตนาการได้ความคิดแนวคิดใหม่ๆในเกี่ยวกับโลกอนาคตนะครับผมแล้วก็อย่าลืมใครนะครับที่สนใจมอเตอร์ไซค์ Yamaha นะครับแวะมาชมได้ที่บูธ Yamaha ในงาน Motor Expo 2024 นี้นะครับผมก็มีหลายตระกูลเลยนะที่เราดูนะไม่ว่าจะเป็นตระกูลสปอร์ตหรือว่าจะเป็นตระกูล R ตระกูล MT หรือคลาสสิกอย่าง SR ก็มีรถบ้านรถเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่เราพาไปดู2คันเมื่อกี้ก็น่าสนใจนะน่าสนใจมากใครที่หารถใช้นะรับรองว่าไม่ผิดหวังแล้วก็ได้มีตัวพิเศษแอบแต่งแอบซิ่งไปด้วยนะครับผมและใครที่สนใจนะครับอยากจะหามอเตอร์ไซค์ไปใช้งานก็อย่าลืมบูธ Yamaha นะมีหลายรุ่นเลยนะครับใครสนใจมาที่งาน Motor Expo 2024 นะครับตั้งแต่วันที่ 29 พฤศจิกายนนะครับถึงวันที่ 10 ธันวาคมที่ Challenger เมืองทองธานีนะครับผมก็อย่าลืมแวะมาได้มีสิ่งที่น่าสนใจเพียบเลยนะครับผมมาลองสัมผัสตัวจริงได้เลยครับผม